คู่เจ้าอยู่แห่งคนใดทุนบ่ลายไม้ไว้กลอบ่ได้จากใต้จนเหลือเนื้อเนื้อเหลือใจหาแฟนบ่ได้ปลอใจร้อนแรง
มักสาวเท่ามักสาวเท่า
เหมือนบุญบันดาลได้พบพาสาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบไฟไฟยังแหงงามตามเจ้าเต้าเจ้าปากแดงแดงยามน้องแห่งสนีแห่งแทงใจ สาวตำนี้ตีสิบปีน้องยังจบหากได้พบเพราะตาเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภาก็สาวได้ บุญพลาอายถือใจหัก มากสาว เท่า
มักใหญ่พลา
ห่างเหลือไม่ตัวอายจะไม่เอาคงสุขแสนเมได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนาน้ำพาให้เฮาโอ้ยหาสาวเท่าบ่ลักเจ้าคงโอกเตกตาย มาฮอดคักแน่เถอะ
ห่อนเลื่อนบ้านเลื่อนเมืองเขาพักคนเว้ย
แม่ฮอดลืมบ้านแล้วเมื่อเขาแต่ตัว
ขนาดพี่อ่อนแล้วใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็บ่ฮ้อนปานนี้
มาจากอเมริกา
เหมือนบุญบรรดาในพบพาสาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบไฟไฟยังแหงงามสำเจ้าเศร้าเจ้าปากแดงแดงยามน้องแห่งสนีแห่งแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หากในพบเพราะตอบเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวได้ บุญพลาอายถือใจหัก มากสาว เท่า
เพลงนี้มาถือใจคุณแม่บ้านเสี่ยงแท้เนาะ
หากเดือไม่ตัวอายจะไม่เอาคงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนาน้ำพายเฮาโอ้ยหากสาวเท่าบ่ลอกเจ้าคงโอกเตกตายขอบคุณค่ะ
เราเพลงขวาไส้มาขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนาตายาหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
ส่งต่อกับพี่ใหญ่ของเรานะครับกับพี่แอนครับ
น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนฟังลำเชื่อนคล้อยต่ำกับจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จุงมือน้องมาที่ศาลาหน้าทางรถยนต์
เสียงแม่
นั่งคุยกันอยู่สองคน น้องก็โดนพี่กอดสีฟรี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ พร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะ มาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียที่โดนพี่กอดเต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่ใส่สอนใจย้อนคำลงเสื้ออายเสื้ออายจังมาให้มือแต่งงานกอดน้องนั้นมือไม่บ่มาส่วนของมีราคาแล้วพันป่าบ่มาไกล โอ้ใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงน้อง กอดแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนี่ยน้องนางทุกอย่างที่แพงแพงแพง ได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่ง นี่แสดงว่าจะแกล้งทำลายเสียพี่ใดก็ง่ายกับพี่ใจดีจังใด จังใดยอมไอสู่แนวกอดนางแล้วจะแม่นพันทำเฉยทำตกเป็นเลยเลยบ้านบอกเคยแทนออาย ไล่แล้วพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บาย ไล่แล้วพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับเข้าไปกอดแนบกาย ไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มาใหญ่ดีเสียพี่จอยของแพงลำคาขึ้นในดาวจำปา จำปาน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้าคืดหอดเจ้าคืดหอดเจ้าคืดหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบายก็ละเริ่มหน้าใจ สร้างเหตุเป็นเทนอาย ช
ผ่านไปแล้วพี่แอนนะคะพี่น้อง บัดนี้สิพักโยกก่อนเด้ สิพักโยกก่อน
ก็ได้ชมเรือนผมพี่ก็ได้บาย ไล่แล้วพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูรู้ใจอายบอกมาใหญ่ดีเสียพี่จอยห้องเพลงลำคาขึ้นในดาวจำปา จำปาน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า คือทอเจ้าผู้เคยป้อนเมื่อบายก็เราเริ่มนอใจ สร้างเหตุเป็นเอ็นโอ ไอ ชะฮึฮึฮึ
พี่น้องผู้ใดว่าท่านได้เข้ากลุ่มเนาะค่ะซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้ พักบริษัทพักให้อาจารย์นนทรีก่อน ตัวตัวพี่น้องทางบ้านค่ะ ค่ะพี่น้อง
เรามีแหงจากหน่อยละกันค่ะ
อัน ค่ะ
โอ
เดี๋ย้วขออนุญาตก่อน
ค่ะ
ขออนุญาตประกาศเนาะค่ะจากสหอพปลสเอ
ฮะ
มีน้ำติ
มัดหลายตำแหน่งเถอะ
อยู่งานเนาะเพิ่นบอกให้มาประกาศว่า ให้สงวนตรงประตูเด้อเพิ่นสีแลนงานนะสั่น
คุณแม่คะมองนี่ระวังแน่นะจักหน่อยนะคะ เพราะว่าอัน
โอ้บัดใด สัมพอสหอเพิ่นบอก
ค่ะ
สหอเพิ่นบอกว่าให้อย่าให้พี่น้องไปกันประตูทางเขางานเฮาคักสัน
อ่า
ครับผม
ดีเพิ่นประกาศเลย
เพราะว่า
มันเป็นอย่างครับ
ทางหน้าของเฮาสิมีอัน
ฮะ
เปิดให้แล้ว
เปิดให้แล้วเพิ่นว่า
เปิดให้ปวงสำนันบ่แม่
นั่นนั่นละซ้ำนั่นละ
อ่าขอบพระคุณหลายๆค่ะคุณแม่ข้างหน้านะคะมีจอมอนิเตอร์เออบ่แม่นจอโปรเจคเตอร์
เออค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็แล้วแล้วก็นะคะประกาศจากผู้บริหารนะคะก็
ครับผม
ค่ะ
คือห้ามวันนี้ห้ามไลฟ์สดจากคนภายนอกด้วย
ขออนุญาตนะคะขอความร่วมมือนะคะเมื่อนี้เขามีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตด้วยนะคะ
แม่นแล้วครับ
เขาไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะคะด้านหน้าขอความกรุณาถ่ายคลิปได้แต่ว่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อย่าไลฟ์สดเด้อพี่น้องซอยกันซอยลูกซอยหลานนะคะเพราะว่า
แมนค่ะ ถ้า
แฟนๆทางบ้านเพิ่นถาเบิงอยู่นะคะกายเขาไปในกลุ่มปิดของเฮานะคะราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะอย่าลืมนะคะมื้อนี้เขามีศิลปินรับเชิญนำเด้
แมนค่ะ พี่ลี่ แมนค่ะศิลปินรับเชิญหล่อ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 
เออ ถึกใจมากเลยอ่ะ
หล่อ
มีไผแน่ครับพี่ออน
อีหลี ฮะ
มีผู้ใดแน่ครับ
มี น้อง ต้าวหยองอ่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเดี๋ยว
ฮะ
เป็นยังเจ้าคือเสียงหน่อย
คือมีเสียงสอง
สมมติ
สมมติ
ถ้า
สมมติ
ว่า
บอกว่าพระเอกวุฒิบ่พระเอกวุฒิ
เนาะ แต่ถ้าเป็นต้าวหยองล่ะ
ถ้าเต้ายองล่ะ
น้อง ต้าวหยอง
โอ้ย
นี่นี่มีอีกอีกสองท่านเด้
ไผแน่ครับ
มีไพ่มาอีก
ไม่พี่โบ๊ทอ่ะ
หา
พี่โบ๊ทจักรพันธ์อ่ะ
หา พี่พี่
เป็นลิ้นเปียจังได๋บุ
เออ มีอีกผู้หนึ่ง
ไผอีกครับ
ไพ่อีกปะนี่
ไอ้นาราก่อน
โอ้ยอายนะลากวนพอนะ
ไอ้พะนะ
ไอ้ไอ้ท็อปไอ้ท็อปกันมา
ไอ้ท็อปก็มา
แม่จ้า
อยู่บ่เป็นแล้วเนาะเมื่อนี้เนาะเจ้าเนาะ
มอรอง มาแดง
โอ้ย
เศร้าเนี่ย
ฮะ
บ่คือ
เขินนะ
ฝากพี่น้องไว้น้ำละกันค่ะศิลปินรับเชิญของเราได้พ่อได้พบกันแน่นอนนะคะบ่ว่าสิเป็นพระเอกเสียงอ้อนท็อปนารากรนะคะพระเอกจักรพันธ์ลำเพลินหัวหน้าผู้นำทีมงานสั้นเรา
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะหัวหน้าบูธ
บันเทิงศิลป์หรือว่าจะเป็นน้องต้าวหยองมาสดๆร้อนๆเลยมาตอนเย็นตอบตกลงเลยมื่อนี้อยากมาหาพี่น้องหมอลำเสียงแจ๋วของเฮานะคะ
จะเจอกันได้ที่กลุ่มปิดเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะใครยังไม่ซื้อนะคะก็เข้าไปซื้อกันนะคะสำหรับ
ค่ะ เฮ็ดจังไหนก็ซื้อบัตรซื้อบัตร
เข้าไป อ่านในนี่ค่ะในไลฟ์สดของเฮาซิมีปักลิงลิงไว้อยู่
ค่ะ ปักลิง
ปักหมุดลิง
ปักปัก กดปักหมุดปักหมุดกดลิงปักลิงกดหมุดพะนะ
เออ
ไม่นางเอกเชอรี่ก็เดยเนาะว่าพระตีลังกา
ตื่นเต้นเนาะ อีพี่แรกนี่สิล่ะ
ปีแรกนางเอกใหม่
นางเอกใหม่
นางเอกใหม่
อันนี้ก็นางเอกใหม่ได้ดีหนาไหม
มาแต่โอ้
โอ้ย
นางเอกหน้าใหม่ เพราะว่าทำหน้าทุกปี
สัมพ่อเพนจือบ่ได้จักเทียละเนาะ
มันถือใจหลายเนาะ อ่ะฝากพี่น้องไว้ละกันนะคะสำหรับผู้ใดที่
ค่ะ ท่านเด็กเขากลุ่ม
ยังบ่ท่านเขาบ่ได้กะอ่าอดใจถ่าจักหน่อยนะคะ
แมนค่ะ เพียงแค่กดลิงก์เนาะค่ะอยู่ใต้ไลฟ์สดนี่ล่ะใต้เพจกดลิงก์ใช่ไหม
นี่ ใช่ค่ะ
กดลิงก์เข้าไปแล้วก็สิมีแอดมินตอบเนาะค่ะซื้อบัตรจ่ายเงิน
แมน จ่ายเงินส่งสลิปมา
จ่ายเงินส่งสลิป
อ่าให้ละกระถาจักน้อยเพราะว่าแอดมินของเฮากำลังฝ่าวนะคะกำลังฝ่าวเอ่อ
ค่ะ แมนค่ะ
นำพี่น้องเขาสู่ไล่สดกุนปิบค่ะผู้ใดซื้อแล้วไปถ่าเลยไปนอนถ่าเลย
ค่ะนอนทานอนทาแล้วเปิดโทรศัพท์นี่แหละเพราะเป็นนอนทารับสิได้เบิ่งน้ำมูเขาบ่ล่ะ
ปูสาธา แต่ว่าเบิ่งย้อนหลังได้เด้ครับพี่อ่อนผู้
ค่ะ
ค่ะ
ลางคนเพิ่นบ่มีเวลาเนาะเท่ากับ
อ่า อันนี้คือเขาไปแล้วก็สามารถสิมาเบิงย้อนหลังได้สำหรับผู้ลงคนที่ซื้อเอาไว้แล้วยัง
ซื้อบัตร เนียนล่ะครับผม
นั่นค่ะ
ไม่ว่างดู
ครับ
ค่ะ
ดูได้ตลอดชีพเลยค่ะ
ปาดเบิ่งได้ตลอดชีพ
ค่ะ
ครับ
ทักทายคุณแม่ข้างนอกจังหน่อยเดี๋ยวบอ
เออ
สวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ พี่น้องอยู่ทางบ้านและพี่น้องอยู่หมองนีและพี่น้องอยู่ต่างประเทศทั่วโลกอเมริกา
ค่ะ
ครับผม
ทั่วออกนอกโลกพุ่นละ
เนี่ยออกลอกโลกกับมี่ดิ
แมนค่ะ
แฟนคลับมีหอดดาวอังคารพุ่น
แต่ว่าแต่ว่าขอฝากคุณแม่น้ำแน่กันแล้วกันครับแม่
ค่ะ
ขันมั่นไก่แม่ก็ซื้อบัตรเขาในกลุ่มเด้อแม่เด้อจังสิได้เบิ่งไกลๆเด้อแม่เด้อ
เพียงราคาราคา
เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นพี่น้องฝ้าวเด้อฝ้าวฝ้าวผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อนะฝ้าว
นี่แหละครับผม
สำหรับกลุ่มเปิดของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะก็ยังมีความมวลความซืน
ใช่แล้วครับ
มีน้องๆนี่อันนี้หลายๆมาจากไหน
เป็นน้องๆใช่ครับผมใช่
มาจากการออดิชั่นของเรานั่นเองนะคะกับฝากพี่น้องสนับสนุนทีมงานของเฮานำ
เฮา เฮาสิเฮาเฮาสิบอกพี่บอกน้องบ่เฮาสิเบา ยังก็เฮ้ยยังก็เออแนะนำตัวเอาสิเอาสิเสียเวลาเฮาแนะนำให้ดีกว่าพี่ลี่พี่ลี่แนะนำให้ดีกว่า
ให้แนะนำตัวบ่เออ ได้ นี่
เออมาแต่ละคนเอาแบบกระชับกระชับ
เอาเอาทางไหนก่อนครับ
เอาแบบกระชับกระชับนะ
เอา
กระชับคือหุ่นใหญ่นี่
โอ๊ย
ฮะอะไรก็
บอกกระชับกระชับคือหุ่นใหญ่
อ่ะสำหรับคนแรกนะคะชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีครับผมปกกี้สิริโชคขันติครับ
อ่าน้องป๊อกกี้นะฮะคนที่สองจ้า
น้องไอตาค่ะผู้สาวจากเรื่องน้องทายโสธรค่ะ
เอ๊ สวดๆนะคะพี่น้อง แฟนคลับเพิ่นหลาย
ไอ้เน็ตไอ้จัน
เบาได้จ้ะลูกผู้ใดเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นามกิษราพรหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
นางเอกน้
มาด้านนี้ครับผม
ำพี่พี่มามาทางพี่ทางพี่
เราใช่ชะกันทั้งหลายครับ เอารายงานตัวนั่งละ
ครับแจ็คพอตอโนไทยหมอลำเสียงแจ๋วครับ
ว้าน้องแจ็คพอต อีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่ง
เอื้อยจะเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เอาจักแล้วอย่าเบิ่งอยู่ในไล่สดเนาะไล่สดเขียนอ่ะ ยืนยุดแปดร้อยคนนี่จังไหนแฟนกับไอ้เต้าเวฟแฟนกับไอ้เต้าเวฟยุ่งสิไหม เอาไปสิไล่เด็กหน่อยลงเมิดอยู่ให้ไปไอ้เต้าเวฟผู้เดียว
แฟนคลับน้องหลาย
เออ
แฟนคลับน้องหลาย
มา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 ดูลูกมามามานี่มา
มาสัมผัสเองเลยวะ
มาประเด็สองมาตรฐานเด้เบิ่งแม่สิว่าให้ฟังเอาเอาเอาลูกว่าโอ้ยเฮียอ๋อ
ครับสวัสดีครับน้องเวฟพระไทยหมอลำเสียงแจ๋วครับ
น้องเวฟเนาะค่ะเอาพี่น้องข้างเทิงมาที่นี่ข้างเทิงเอาลง
ลงได้บ่เนาะดีครับ
โอ้ย
ค่อยๆลงเด้อ
คนผู้น้อยกันจังสี่ล่ะ
เดี๋ยว
มันลงยาก
ผู้ใดนี่พี่แอนพี่แอนแนะนำนะว่าพี่แอนซื้อหยัง
แอนนาตยาหมอลำเสียงแจ๋วจ้า
ตัว
อาจสิคือกายภาพบำบัดในจังน้อย
คือว่าสั้น
เพราะว่าใส่ส่วนสูงเทียเลยอ่ะดิ
จังสี่เนาะยางมากสิเนาะนางเอกหมอลำนี่จะมาหยางสิสะเด้
เพิ่นบ่เคยใส่
นี่
เทื่อแรกเทื่อแรกฝึกไปฝึกไปนี่
อุ๊บไปนี่อืมบทบาทการแสดง
โตเด็ดนะนี่
แมนค่ะเอาเชิญค่ะ
อ่ะฟังพูดค่ะ
อีกค่ะมาเนี่ยมามามาพี่มาพี่มาพี่
เอามาตรงกลางมาตรงกลางมา
แต่ว่าแม่เสียเอิญแต่ผู้ชายเนาะ ทาบักโดนก็เสียเอิญก็ได้เอ้ยอ้อนก็ได้ สวัสดีค่ะ นักร้องสาวใบบัวที่กำพรมาล้ำเสียงแจวลูกสาวจากเมืองเลยผีตะโคนผีตะโคนนะพี่น้องเด้อ
น้องใบบัวนะคะ
น้องใบบัวค่ะ
หรือว่าอยู่บ้านเอิญว่าไอสมหมาย
โอ้ย บอแมนไอสมหมายบอแมนไอสมหมาย
อหย่าง
ไอเสกสรร
เดี๋ยว
อีหลีเดี๋ยวใบบัว ซื้ออีหลีซื้อเสกสรรอีหลีบ่ลูก
กะสิเมียละเนาะ
ยัดตัวเด้อเดี๋ยวยัดตัวเด้อถ้าเจ้าหัวหน้าโอนเงินให้เขาสลิปนายเสกสรรเอา
เดี๋ยวเรามาล่ำเสียงแจ๋วมวนจังสิล่ะพี่น้องค่ะ แมนค่ะแมนค่ะ นายเสกสรรมณีจันทร์ซื้อเก่า
ซื้ออีหลีที
ซื้ออีหลีนายเสกสรรมณีจันทร์
เออเออเออเอาขอบคุณค่ะนายเสกสรรมณีจันทร์
ก็สิพ่อใจค่ะ
มาค่ะนี่มาอีกคนนึงนี่
สวัสดีค่ะ มิวสิกหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
นี
เป็นลูกหลาน่สาวอุดรนี่ละจ้า
โอ้สาวอุดร
น้องมิวสิกตัวน้อยๆผู้หนึ่งฝากไปในเด้
อ่ะ
ตัวน้อยค่ะ
อพี่น้อง
เอวบางร่างเล็กค่ะ
ค่ะ
ของแท้
คอน
เมื่อไป
คอนเซปต์เดียวกันกับพี่ออนเลย
คอนเซปต์หยัง
เอวบางร่างเล็กนี่ละ
ลูกสาวเนาะ
อ่ะ หันมาทางพี่ค่ะ
เมื่อ
ผู้สุดท้าย
นี่
อ่า
นี่เด้ผู้สุดท้าย
ผู้สุดท้ายติ
ว่าสุดก็ได้
เออเอามามาผู้สุดท้ายสูงๆก็มูนี่นะ
สวัสดีค่ะน้องออนพนมพรหมอลำเสียงแจ๋วค่ะลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะคนกุมภาวาปีค่ะ
โอ
บ้านเดียวกั้นกับเฮาเลย
คนกุมภาวาพี่น้องมิตรภูงามๆคนกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีผู้งามแห้งบ่เคยเถ่าบ่เคยยาว
คือเว่าเข้าข้างเจ้าของแท้
เป็นอย่างเชลี่เป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างใหญ่ใหญ่บ่ให้ดอก
เออ กับว่าท่านเด็ดเถ่าเนาะเพราะว่าเฮ็ดนาสุปี
ใหญ่ประกาศน้อง
อ๋อโอเค
เอ อเนี่ยเนี่ยค่ะ
อ่าขอบคุณหลายๆค่ะ
น้องป๊อบค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเฮามามวนน้ำกัน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาเขาลืมเขา
โอ้ยนี่
ลืม
ผมนี่แม่แม่
อ้าวจะมาถามข่อยจังไหนแม่เอาเอ้ย
โอ๊ย
คนงามๆให้ไหนง่ายตัวงานโตได้เปียง
ปาด
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่หยัง
อาบน้ำมาคือประเซ็ตตูเนี่ยสิดิ
มันฮอดก็
ว่าเป็นตาฟ้าวแท้
สวัสดีค่ะน้องแม่จิราพรมารับเสียงแจ๋วค่ะมาจากอำเภอพิมายจ้า
ค่ะหรือว่า พ่อลุงสมชายนะคะ
เฮ้ย ผมใช่หยังอีกไอ้เบิ่มกันตัว
ไอ้เบิร์ม
เอ้ย
ไอ้เบิ่มเนาะค่ะน้องเม่น
จ้า
นี่ก็คือศิลปินของเราเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะยังมีน้องๆอีกมากมายนะคะเดี๋ยวสิได้พอกันได้ไลฟ์สดกลุ่มปิดของเฮานะคะแล้วตอนนี้เอาอีกจักจักยกเนาะ
ค่ะ ท่านเด็กนี่ผู้นี้ท่านได้แนะนำตัวอยู่นี่ลืมลืมไป
โอ้
ให้แนะนำน้ำโมยุติ
ได้จังไหนสิเนี่ย
ยังสิแนะนำอีกติ
ให้ แนะนำให้แนะนำเนี่ยอยากเป็นน้องขึ้นโม
อ่ะแนะนำตัว
สวัสดีครับน้องตั้มต้นตระกูลครับอายุหน่อยก็มูได้นี่
สวดสวด
เท่าใดเดี๋ยวนี้
อายุหน่อยก็มู
อายุเท่าใด
สิบแปด
พระเอกตั้มนะคะพระเอกตั้มต้นตระกูลคนเก่งของเราเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นโค้งเหล็กถูเฮี้ยนกวาดเฮี้ยน
ครับ เดี๋ยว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 
ฮะ
ผมว่าอยากอยู่ตำแหน่งสูงสุดปานนั้นแม่ใหญ่
พี่เส้นให้เป็นเก่งๆแหมเป็นสะอ่อนแหม
บอตอนแรกเพิ่นบน
เอาใจสิเอ้ย
เอาเอาจังไดล่ะ
เฮาสองคนน่ะเพิ่นหูจักอยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเฮาต้องฝ่าวเด้เพราะว่าไก่เวลาสิไล่สดกุ้มปิดแล้วขออีกจากยกหนึ่ง
ยกหนึ่ง
อีกยกหนึ่ง
โอเค
มวนมวนน้ำกัน
จัดให้พี่น้อง
ถ้าพี่น้องถ้าเวลาให้พี่น้องเข้าไปในกลุ่มปิดของเรา
ค่ะ
มวนมวนน้ำกันในช่วงนี้ค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์ดนตรีเจ้าเลขจ้า น้องแจ็คพอตหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
ซื้อบัตรเด้อครับพี่น้อง ขอ
ถามเจ้าเรื่องฮักเฮาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าอ้ายจนเจ้าทนได้บ่ เจออุปสรรค ของความฮักที่ต้องให้รอ หลายคราวกว่าท้อ ที่ได้ไว้ว่า ทุกทุกอย่าง